วันที่ 49 เคาน์เตอร์เลยครับ เปิดร้านเลยนะครับ เรียบร้อย วันนี้ก็อย่างที่ว่าไปอะนะ เรามาทำการซื้อสินค้ากันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ24แล้วอีกไม่กี่เลเวลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราเปิดการ์ดเล่นดีกว่าครับทุกคน ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน ของก็มีซะเยอะมึงขายไม่ออกจริงเหรอวะเนี่ย9ใบพอละจัดไปครับผม เปิดด้วยเบอร์ที่ 15.46 ครับ 16.79 ครับ ไอ้เชี่ย 294.94 วะเพื่อน สุดยอดไปเลย โอ้โห 220.03 ครับ ถือว่าดีครับ โคตรดีครับทุกคนตอนนี้อะนะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าฮ่าเวล25เป็นที่เรียบร้อยแล้ว stock order ครับ เราปลดล็อกการ์ดใบๆเลยแล้วกัน จัดไป ค่าธรรมเนียม 3,000 โคตร โคตรแพง โอเค ซื้อมาสักประมาณ5สต็อกก่อนแล้วกันครับ จัดมาเลยครับผม มาแล้วโอเค ขอดูพื้นที่ขายหน่อยว่าเราจะขายตรงไหนได้บ้างอะนะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะขายไว้ประมาณแถวตรงนี้นะครับผม เพราะว่าอันนี้ก็คือเต็ม ตรงนี้คือเต็มหมดเลย ของใหม่มาแล้วนะครับ ขออนุญาตวาง ตั้งราคาอันนี้บวกอ่ะ 8.93 แล้วกันเอา ขอประมาณ8ดอลก็ได้ครับ8ดอลนะครับ ขอบคุณครับ โอเค หนึ่งชั้นวางได้30อันว่ะทุกคนอ๋อพี่เขาหยิบไปนะเมื่อตะกี้นะครับ เติมให้ต่อนะครับหนึ่งชั้นวางได้32แพ็คนะครับ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนอีก2แพ็คที่เหลือเนี่ย ขอเก็บไว้เปิดแล้วกันนะครับผม การ์ดที่เราได้มาเมื่อตะกี้นะครับก็284 204ครับ109ครับแล้วก็46ครับ43ครับที่เหลือก็รองลงมานะครับผม วางขายก่อนเลยแล้วกัน บวก 20% ไปนะครับสำหรับเลขหลักร้อยขึ้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะบวกแค่ 15% นะครับ แถวก็ยาวพอสมควรนะครับเนี่ยถ้าช้าไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับขอโทษทีครับ เอาล่ะอันนี้สเปรย์เหลือขวดเดียว อันนี้สเปรย์ก็เหลือขวดเดียวเหมือนกัน เติมสเปรย์ก่อนดีกว่า โอเคเรียบร้อยว่ามาครับผมมาคุยได้ ปฏิเสธดีกว่าแล้วกันนะครับ มันแย่เกินไป มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สักหน่อยแล้วกัน3ดอลพอ3ดอล4ดอลก็ได้เหรอ ปฏิเสธแล้วกันครับระหว่างนี้เราให้คุณครูฝากจัดการร้านไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าขออนุญาตเปิดการ์ดนะครับผมการ์ดใหม่เป็นการ์ดDestiny นะครับผม Basic Destiny เลยการ์ด Destiny ครับ จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้เราได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะฉะนั้นขออนุญาตเปิดนะครับผมปิ้ว โอ้โหเริ่มด้วย 7.84 ครับถือว่าเป็นการ์ดที่สวยนะครับผม20.37 ครับ Basic Destiny ก็น่าจะเป็นเหมือนไอ้การ์ดฟ้าแหละใช่เปิดกันต่อเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห 26.96 ครับผม 19.65 ครับ 74.36 ครับพร้อมกับไอ้ผีน้อยไร้กรอบนะครับผม 43.72 ครับผม โอเคไอ้เหี้ยเปิดการ์ด Basic Destiny เหมือนเปิดซองการ์ดสีฟ้าเพื่อนข้อขอแรกอะไม่ให้แลกแล้วกันนะกูหวงของโทษทีครับคุณโครครับเราน่าจะคุยกันสักวันนึงคุณทำงานช้ามากดูลูกค้าต่อนะครับ1 2 3 4 5 6 7 คนคุณคิดช้ามากๆครับคุณโครรอดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่าผมจะเอายังไงกับคุณดีเพราะฉะนั้นขอให้คุณไป เซ็ตราคาเป็น15แล้วก็ปรับเศษขึ้นนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับก็มาครับพี่ชายทอน4 ดอลนะครับขอบคุณครับ2ใบนะครับ ขอบคุณครับ1ตัวนะครับผมบัตรเครดิต31ขอบคุณครับ ฮะบัตรเครดิต 57.24 ขอบคุณครับ1กล่องนะครับบัตรเครดิต26ขอบคุณครับมาโอ้โหซื้อเยอะเหมือนกันนะครับพี่ชายขอบคุณมากเลยครับ16นะครับผมขอบคุณครับ ปฏิเสธแล้วกันกูไม่มีให้แลกไอเวน การ์ด Destiny น่าจะ เป็นนี่ โอเค ใบที่เราได้แพงที่สุดก็คือ 71.01 ไอ้เจ้าน้องผีไร้กรอบนะครับส่วนเราลงมาก็ 42.27 17 11ครับ10ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะซื้อแล้วกันนะครับผมราคาถือว่าดี30พอขอบคุณครับประมาณครับ1ใบนะครับบัตรเครดิต 244.53 ขอบคุณครับ2กล่องนะครับ34นะครับผมขอบคุณครับ ขอเปิดไฟให้ก่อนแล้วกันนะครับ ชุบบัตรเครดิต 196.97 นะครับขอบคุณครับ มาเลยครับมาเลยอุ้ย ราคาเยี่ยมแบบนี้400เปิดก่อน ต่ำเกินไปว่ะ450ก็ได้ ขอบคุณครับ เราเอาการ์ดแพงๆมาวางก่อนเลยแล้วกัน650ครับ42ครับอันนี้ค่อย เน้นการ์ดแพงๆก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> คุยอีกแล้ว อุ๊ยราคาดีแต่เขาขอในราคาที่สูงอะดิราคาตลาดเนี่ย 1184.74 เขาอยากขาย 1489.17 ขอดูกราฟนะครับเพื่อช่วยในการวิเคราะห์ไม่มีเฮียอะไรดีเลย 1,000 พอไอเวน เอ้าเขาให้กูซื้อเฉยขอบคุณครับมาครับ1ใบ 48.96 นะครับขอบคุณครับคุณครูไปเคาน์เตอร์นายทำงานเสร็จแล้วก็ไปเคาน์เตอร์สไปโอเคขายการ์ดอันนี้เลย เท่านี้พอ
Much, much, much later.
อ้าวคุณครูเราเสร็จแล้วเหรอวะ <laughs> เฮ้ยว่ามาอุ้ยราคาดีอีกแล้วขอดูกราฟนะครับ ราคากำลังขึ้นแล้วแม่งก็กำลังตกขอใส่ในราคา1886ก่อนแล้วกันเขาอยากให้ในราคาที่แพงเกินไปอ่ะพี่ชาย A little bit man โอเค a little bit ก็ได้แมน1,900โอเคถ้ามึงขายให้กูก็พร้อมรับซื้อ ยังคุยอีกเหรอ ปฏิเสธดิเวนขออนุญาตปิดร้านเลยแล้วกันนะครับ ขาดทุนไป-3845เว้ย วันที่50เปิดร้านเลยนะครับผมฮ่าเองมาแล้วเรามีเรื่องต้องคุยกันคืออย่างที่ว่าไปเองคิดช้ามากๆมาก็มาสายกูเปิดร้านปุ๊บเนี่ยกูจับเวลาแล้วมึงจะมาตอน 8:20 มึงจะเดินเกือบถึงร้านซึ่งความสามารถไอเราก็รู้กันอยู่ restock ของเนี่ยเขาจะความเร็วปกติแต่ว่าการเช็คเอาท์มันจะช้าคงต้องเลิกจ้างนะครับแต่ว่าขอดูสักหน่อยขอดูสัก5 วันแล้วกันถ้ามันมีอะไรดีขึ้นเองก็อยู่ต่อไปถ้าไม่มีอะไรดีเองก็เตรียมถูกไล่ออกได้เลยแล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในวันที่ร้านรุ่งเรืองกว่านี้ตอนนี้กูต้องการแค่คนคิดเงินเร็วเท่านั้นเพราะฉะนั้นเองไปเคาน์เตอร์เหมือนเดิมผมให้โอกาสคุณในการพิสูจน์ตัวเองนะครับคุณครูครับ เป็นเคาน์เตอร์เป็นเหมือนเดิมนะครับ ยังมึงยังเดินช้าอีกมึงรีบเดินดิเฮ้ยว่ามาครับพี่ชายอุ้ยราคาดีราคาดีแบบนี้ต้องจัดแล้ว 2,000 2,200 พอ thank you การยิ่งเยอะกูยิ่งเสียเงินมากนะรู้เปล่า โอเคครับขอ 2,800 แล้วกันครับ3420วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรที่ยุ่งยากมากมายนะครับการ์ดถูกๆมันขายออกเร็วเว้ยแต่ว่าการ์ดแพงๆมันขายออกช้ามากเราวางการ์ด Destiny กันก่อนเลยแล้วกันการ์ด Destiny ออกมาเอาตัวแพงๆออกมาก่อนดีกว่าครับทุกคนตัวถูกๆค่อย วางตรงนี้แล้วกันนะครับ บอร์ดเกมเราหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ฉันยังว่างอยู่ไม่รู้ว่าจะเติมอะไรไปดีนะครับผม อันนี้หมดแล้วนะครับกล่องฟ้าหมดกล่องเหลืองหมดนะครับเติมซะหน่อยละกันครับกล่องฟ้า
Okay.
กล่องเหลืองครับผม เรียบร้อยนะครับราคาดีแต่ว่า นั่นแหละครับราคาตลาด 43.62 เขาอยากขาย 50.35 30 พอพี่ชาย เอ้าขอบคุณครับแบบงงๆ ต้องสั่งของเพิ่มแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวเติมสลิปก่อนแล้วกันนะสลิปจำได้ว่ามันมีเยอะนี่หว่านี่ โอเค สั่งของเพิ่มเลยแล้วกัน การ์ดเราไม่ต้องสั่งก่อนนะครับ ที่เราจะสั่งก็จะเป็นพวกอันนี้ sleeve สั่งมา แล้วก็สั่งนี้เลยดีกว่าแล้วกันนะครับผม เป็นการ์ด sleeve เทเลมอน500นะครับ เปิดไป สั่งมาสัก อุ้ยถูกนะเนี่ย สามมันพอแล้วกันครับ ไอ้พวกเฮียนี่ค่อย เพราะมันสูงเกินไปในราคา800มันสูงเกินไปนะครับ figure ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าอยากเปิด figure เพิ่มแต่ว่าเงินไม่ค่อยจะอภิรมย์สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เปิดแล้วกันนะครับ สั่งมาก่อนเลย ว่ามาไอ้ชายราคาดีอีกแล้ว ราคาตลาด11926.70เขาอยากขาย 1930.06 ครับ 1,300พอพี่ชาย 1,300โอเค ฮะฮ่านี่แหละนักกดราคาของจริงกำลังจะตื่นขึ้นมา โอเค ราคานี้แหละเพื่อน ที่เหลือก็เป็นบอร์ดเกมอย่างเดียวละ บอร์ดเกมอยากเปิดอันนี้เพิ่มบอกทุกคนแต่ว่า มันเปลืองงบแล้ววะดิ ต้องสั่งบอร์ดเกมมาก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับอย่างละ2ครับผมโอเค อันนี้ค่อยเพราะมันมีเยอะพอสมควรนะ สั่งมาครับ <laughs> ระวังของก่อนเลย อุ๊ย ราคาเด็กแล้วทำไม ช่วงนี้มีแต่พวกที่ขายการ์ดราคาสูงๆวะเฮ้ย จาก 4,000 ลดเหลือ 3,000 เกือบ 3,497 2,500 พอยอมรับความเสี่ยงหน่อยนะครับอ้าวขอบคุณครับ คือตอนนี้ถ้าถามว่าเงินหมดกับอะไรมากที่สุดก็คงหมดกับไอ้พวกการ์ดแพงๆนั่นแหละครับ เงินหมดกับไอ้พวกเหี้ยนี้แม่งสุดๆแล้วอะทุกคน โอเคบอร์ดเกมก็เติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะนะ เปิดไฟเลย ต่อไปเป็นสเปรย์นะครับ ไม่แลกดีกว่า กูก็มีอะแต่ขอไม่แลกแล้วกันนะครับ ขอเก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นพวก sleeve การ์ดทองนะครับผม เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ขอชึบ$3 ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน ว่ามา ไม่แลกดิเอเวนไม่อยากแลก ฝากไว้ก่อนครับ ฝากไว้ก่อนนะครับ แค่ชั่วคราวครับผม เคเรียบร้อย กูว่านะเงินกูหมดไปกับการซื้อการ์ดเติมเข้าร้านว่ะเพื่อน อันนี้คือพูดจริงๆเลย ไป ทำการ์ดขายแล้วกันครับ กล่องทองมาแล้วเว้ย กล่องทองอีกกล่องหนึ่งนะครับ เต็มแล้ว ค่อยทำอันใหม่ เพราะกูขี้เกียจแล้วครับผม การ์ดแพงออกไปแล้ว1ใบ กลับบ้านตรงเวลาซะไม่มีอะครับคุณโคล เดี๋ยวโอ้โห คุยด้วยก็ไม่ได้ มึงยิงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย คงต้องรับหน้าที่เป็นเคาน์เตอร์แทนแล้วนะครับ โอ้โหซื้อเหมือนกันครับพี่ชาย ว้าว การนั้นไปแล้วครับทุกคน การ์ดแพงๆไปแล้ว2940ขอบคุณครับ1โอ้โห การ์ดแพงไปอีกแล้วครับ4231ครับผม4231.71 ขอบคุณครับ โอ้โหที่อย่างนั้นนะครับพี่ชาย 42.65 นะครับ ขอบคุณครับ ปิดร้านเลย ก็ ถือว่าไม่มีอะไรเยอะกว่านี้ วันถัดไป จ่ายบิลโอ้ ไอ้เหี้ยจุกว่ะ บิล2วัน 2,400 เว้ย salary อันนี้ก็คือจ่ายเหี้ย employ จ้างพนักงาน2วัน150เดี๋ยวนะ ค่าจ้างพนักงานทำงานในร้านค้า2วัน300 ดอล What the fuck man เดี๋ยวเปิดร้านให้ครับ เติมให้เลยแล้วกันนะครับ ทั้งสองอันนะครับ พวกสเปรย์ทั้งหลายและทั้งแหล่นะครับผมว่าคุณครูเราจะมาตอน8:30มึงเชื่อกูเลย รวมเวลาเดินไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ด้วย มึงเชื่อกูว่า8:30 8:27ว่ะแป๊บนึงนะทำไมตอนนั้นกูถึงต้องจ่าย2วัน300 ดอลลาร์ ทั้งที่ salary ต่อวันของมึงคือ50 ดอลลาร์ What the fuck man ตอนนี้คือผมต้องการที่เช็คเอาท์ที่แบบ normal อะธรรมดาก็ได้เช่นคนนี้คุณเฟรนะครับผม คุณเฟรของเราเนี่ยคือการ restock ของช้าครับ แต่ว่าการเช็คเอาท์เป็นความเร็วที่ปกติครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเขาก็คือ150 ดอลลาร์ต่อ1วัน ซึ่งมันอาจจะมีประสิทธิภาพกว่าไอ้เหี้ยนี่ก็ได้ มันคือ normal อะครับทุกคน ส่วนของคุณลุงเดนนี่นะครับ คุณลุงเดนนี่เนี่ยก็คือ restock ของเร็วครับ แล้วก็เช็คเอาท์ก็คือธรรมดาครับ ปกติครับ salary 300 ดอลต่อวันนะครับ แต่ว่ามันน่าจะแพงเกินไป ของคุณหมอแล้วกัน ของคุณคลาร์กนะครับ ของคุณคลาร์ก very fast ครับ แต่ว่าค่าจ้าง 400 ดอลต่อวัน ซึ่งมันเกินงบเราไปนิดนึง ถ้าเราจะจ้างก็น่าจะจ้างคุณเฟรนนะครับผม แล้วก็ดู renovate สักหน่อยไป renovate เราไม่ต้อง renovate ก่อน เอ้ยเปิด renovate ได้แล้วดีกว่า แต่ว่าค่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เงินก็ไม่ค่อยมี <laughs> shop B ช่างแม่งกูไม่ renovate shop B แน่ๆตอนนี้เบื่อจะไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรมา ถ้าเราตั้งให้ลูกค้ามาตั้งเล่นการ์ดกันตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เปิดนี้ดีกว่าไป มันเปิดเหงามาเป็นเวลานานละขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ เริ่มด้วย 4.69 ครับผม ต่อด้วย 7.72 ครับ 12.66 ครับ 7.67 ครับ เจอกันไอเวน127.61 ครับ ต้องแบบนี้ไอ้ชายมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ อ้าวหมดแล้วเหรอวะ เอ้าหมดแล้วเอ้าทิ้งครับ หมดแล้วทำไมมันหมดเร็วจังเลย มันหมดเร็วจริงๆนะทุกคน หมดโคตรจะเร็ว โอเคผลประกอบการของเรานะครับ ก็คือ Destiny นะ 118.48 ครับ 17 ครับ 17 13 8 7 6 7 7 7 7 7 6 ขายมาให้หมด ขายให้หมดไอ้เวน Destiny เราอยาก ขอสัก 20% ได้ไหมโอเคแล้วก็ปัญหาคือไอ้ที่เป็นการ์ดธรรมดาของเราหมดแล้วนะครับคือการ์ดที่เราจะมาขายในการ์ดธรรมดาเนี่ยมันหมดแล้วอะนะ30พอพี่ชาย40ก็ได้อะ ขอบคุณครับก็คือ เจ้าพวกการ์ดธรรมดาเนี่ย มันหมดแล้วที่เหลือก็12 12หมดเลย ก็เลยไม่อยากขายสักเท่าไหร่อะนะเลยต้องใช้มาตรการเข้มข้นหน่อยแล้วกันนะครับว่ามาขอแลกอะไม่เอาดีกว่าคือเปิดการ์ดครับ เมื่อกี้เราเปิด10อันแล้วมันดวงดีเว้ย เราเปิดนี้แล้วกัน แล้วเราจะมาดูกันว่าการ์ด basic กับการ์ด Destiny basic อันไหนคุ้มกว่ากัน แม่งเอ้ยไม่คุ้มสักอันเลยว่ะเพื่อนอุ้ย ไอ้เจ้าจิ้งจอก อีกแล้ววะเนี่ยคือมึงไม่มีความต้องการในตลาดหรือไงวะเพื่อน ฮะ800พอ900ก็ได้เหรอ ผมไม่อยากเอา1,000อ่ะ1,000ก็ได้1,000เอา1,000ก็1,000โอเคขอบคุณขอบคุณ เราตั้ง11โอเคประมาณนี้ก็ได้เครียดว่ะกูเปิดการ์ดที่อะไรดีวะเนี่ยตอนนี้เอาการ์ดที่มันกำลังจะหมดแล้วกันนะครับเราจะเปิดการ์ดใบนั้นนะครับเช่นไอ้การ์ดแดงที่มันเหลือ10อันนะครับผมเปิดแม่งเลย 56.91 ครับผม 34.41 ครับที่เหลือก็ปาฏิหาริย์แล้วแหละเพื่อนอีก4แพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้ายแล้วครับมาดูว่าปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่า จบไอเวนจบไม่มีเฮียอะไรเลยว่ามาครับเขาขอแลกอะกูไม่มีขอปฏิเสธนะครับยังดีที่เราได้การ์ดมาขายอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะดีหรือว่ามันจะแย่ดีวะเฮ้ย โอเคสีแดงเปิดไปแล้วสีม่วงแล้วกัน8แพ็คสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตเปิดเลย โอ้โห 93.95 ครับแล้วก็ได้ไอ้เจ้าไร้ขอบมานะครับผม 34.35 ครับ 29.45 ครับ 55.07 ครับผม 32.62 ครับแพ็คสุดท้าย 25.92 ครับนึกว่าจะขึ้นมาสักพันไม่เห็นเลยสักแอกเดียวไอ้เวนกูไม่มีอะเดี๋ยวขอปฏิเสธนะครับ โอเคแล้วเราก็ได้ไอ้เหี้ยนี้มาในราคา 75.68 ครับซึ่งไร้ขอบส่วนไอ้ที่มีขอบก็คือ 18.89 ครับราคาก็ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับเนี่ย จับมาคู่กันซะเลย อันนี้ขอสัก100ได้ไหม <laughs> ขอสัก100ได้เปล่า100นะ100 100ขอ100ได้ไหม <laughs> หวังกำไรซะหน่อยแล้วกันนะครับช่วงนี้นะเปิดไฟให้นะครับราคาดีอีกแล้ว แต่ว่าราคาตลาด 199.57 เขาอยากขายให้เราในราคา 251.93 ครับ150 150เรื่องของมึงไอเวนโอเคครับ ลูกค้า1 2 3 4 5 6ประมาณ6คนแล้วก็ลูกค้าประมาณ5คนเราดูว่าคุณครูเราจะคิดเสร็จทันหรือเปล่าก่อนถึงช่วงร้านปิดนะครับ ไม่เฮียนี่แม่งขายไม่ค่อยออกเลยวะเพื่อนไอพวกสลิปการ์ดอะราคาดีนะครับแต่ว่า20พอ เลือกมึงไอเวนขอลักไก่อันนี้ซะหน่อยแล้วกัน10แพ็คพอไอชายขออนุญาตเปิดเลย ซองการ์ดส้มนะครับดูดิว่ามันจะได้การ์ดดีๆบ้างหรือเปล่า พูดไปทางขาดคำ 721.01 ครับมาแล้วน่าจะมาแค่ครั้งเดียวแล้วแม่งก็หายวับไปกับตาเลยเว้ย แล้วกูพูดจริงด้วยไงมาครั้งเดียวแล้วหายวับไปกับตาแต่เดี๋ยวก่อนเอ็งรอดมาได้ไงวะเนี่ยมึงรอดมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยว หอมแล้วนะเพื่อนกูเครียดกับไอ้พวกที่เหม็นเขียวอ่ะทุกคนเครียดจนไม่รู้ว่าจะเครียดยังไงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเคนะครับไอ อ๋อไม่ใช่ โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ10 ดอลได้ไหม อ้าวหนีเฉยเลย โอเคนะครับ 717.91 ครับ ที่เหลือก็ ลองลงมานะ เอาค้างคาวนี่มาขายก่อนเลยเท่านี้ก็น่าจะได้ปฏิเสธไอเวนขี้เกียจซื้อ คุณโคเราไปแล้วนะครับก็ถ้าแบบว่ามีลูกค้าที่ยังคิดเงินอยู่คุณโคเราก็ไม่ออกจากร้านนะครับแต่ว่าเมื่อไม่มีลูกค้ามาคิดเงินแล้วเนี่ยถึงลูกค้าจะมาทีหลังก็แล้วแต่เมื่อเวลา 9.00 PM ปุ๊บแม่งออกทันทีแล้วจะไม่คุยกับกูอีกเลย เก็บไว้พิจารณาแทนแล้วกันนะครับแต่ว่าดูเหมือนน่าจะต้องไล่ออกเลยครับทุกคนเพราะว่ากูอยากได้คนที่คิดเงินเร็วกว่านี้ สต็อกก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากแต่แค่ทำไมมันไม่ค่อยออกเลยวะเพื่อนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะของก็ไม่ค่อยออกเลยเว้ยขออนุญาตไล่นะครับ วันนี้ก็คนเข้าร้านอะไรเหมือนเดิมอะนะ แต่กำไรก็ถือว่าดีอยู่ วันถัดมาแป๊บนึงขอดูเลยอ๋อ น่าจะเข้าใจละจ่ายใน7วันอันนี้ถ้าหมายถึงเรื่องของคุณโครเรานะครับก็คือ7วันเนี่ย50 ดอลถ้าวันนี้หมดไปก็จะเหลือแค่100 ดอลก็จะเพิ่มมา100 ดอลถ้าอีก5วันก็เพิ่มมา150 ดอลก็น่าจะประมาณนั้นมั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกันขออนุญาตเปิดร้านนะครับวันนี้ทำอะไรกันดีวันนี้ทำอะไรกันดี15ได้ไหม15 16ก็ได้อะ วันนี้เปิดการ์ดดีกว่าเพราะว่าการ์ดกู หมดแล้ว การ์ดที่เอาไว้ขายอ่ะหมดแล้ว เปิดการ์ดเล่นสักหน่อยดีกว่าครับ ซึ่งสีม่วงมันขายไม่ค่อยออก สีแดงก็ขายไม่ค่อยออก สีส้มก็ขายไม่ค่อยออก สีฟ้านี่หนักเลยกูไม่เห็นออกสักกระใบไม่เอา เพราะนั้นเราเปิดสีม่วงเลยแล้วกันนะ32แพ็คครับ เปิดต่อหน้าลูกค้าดีกว่าครับทุกคน มึงดูไว้เป็นสักขีพยาน ว่าการ์ดมันจะเกลือ ขออนุญาตเปิดเลย เริ่มด้วย 9.39 ครับ 24.98 ครับ แล้วก็เจอกันในวันที่การ์ดดีๆมันออกนะครับ 41.32 ครับผม 42.37 ครับ 32.13 ครับ 48.45 ครับผม ก็ถือว่าได้ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น สิ่งที่ได้มานะครับ 37.12 ครับผม 36.97 ครับ 22.82 ครับ 22.70 ครับ 21.04 ครับ 20.20 ครับ 18.50 ครับ แล้วก็หมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะเปิดที่อะไรต่อดีเว้ย อันนี้เหลืออยู่ 6 ใบสุดท้าย เปิดเลย ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยเว้ยไม่เอาดีกว่า ขอหน่อยเฮ้ยขอ32แพ็คกับไอ้เจ้าการ์ด basic ธรรมดานะครับ คือกูอยากรู้ว่ามันจะได้ดวงดีเหมือนกับไอ้เจ้า Destiny หรือเปล่า เพราะว่า Destiny ก็ได้ดวงไม่ดี คือดวงหมาครับทุกคน เปิดเลยแล้วกันไป เปิดด้วย 4.76 ครับกูว่าชิบหายแน่ไอ้เหี้ยไม่น่าเปิดเลยกู แล้วเราก็เวล26เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม 8.96 ครับ 582.45 แม่ง ไอ้เจ้าไฟน้อยอีกแล้วเหรอวะ21.72 ครับผมแพ้สุดท้ายเอลเบนเปิดเลยแล้วกัน 44.44 ครับ อย่างน้อยแม่งก็ดีอยู่ แล้วก็ลูกค้าเยอะกว่าเพื่อน แต่เฮียที่แม่งคิดกันช้าไงทุกคนโอเคครับผลประกอบการนะครับ 580.94 ครับ 43 14 12ขายเท่านี้ก่อนแล้วกันโอเคกูทนไม่ไหวจริงว่ะเพื่อนเฮียถ้ากูให้มึงทำเฮียอะไรดีวะเนี่ยเซ็นราคาก็ได้ไป ขอบคุณครับ1กล่องบัตรเครดิต ขอบคุณครับ1กล่องธนบัตรขอบคุณครับ1กล่องบัตรเครดิตขอบคุณครับ1ใบ2แพ็คนะครับ2ใบนะครับขอบคุณครับว่ามาไอเวนเขาขอแลกกูไม่มีขอปฏิเสธนะครับแต่ว่าถ้าขายผมรับซื้อนะครับผมเปิดไฟครับวางเลยครับพี่สาว 2ใบบัตรเครดิตอุ๊ยน้องไฟออกว่ะทุกคน ขอบคุณครับว่ามาครับพี่ชายไม่เอาดีกว่าครับขอโทษด้วยนะครับเราสั่งการ์ด Destiny เพิ่มดีกว่าเพราะว่ามันจะหมดแล้วอ่ะนะ Destiny ขอซื้อสต็อกไว้เพิ่มเลย เป็น6 7เลยไอ้เหี้ย7เลย1,010โอเคเรียบร้อยว่ามาพี่ชายเขาขอแลกกูไม่มีอดีตขอปฏิเสธครับวางครับวางวางวาง ระหว่างไม่มีลูกค้าเราเติมของก่อนแล้วกัน เคาน์เตอร์เหมือนเดิมอุ๊ย ราคาดีอีกแล้ว ตลาดเขาน่าจะซื้อมาในตอน1495ว่ะทุกคน 1,200 ได้ไหมผมต้องไปต่อพี่ชาย 1,250 ผมต้องไปต่อจริงๆครับขอบคุณครับเหี้ยการ์ดมันหมดเร็วอ่ะทุกคน ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างโอ้โหคุณโครเราไปเฉยเลยเอ้ย แม่งเอ้ยขอบคุณครับ1ใบนะครับขอบคุณครับ บัตรเครดิต29ขอบคุณครับรบกวนช่วยไปด้วยนะครับผมโอเคเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนสงสัยว่าคงได้ข้อสรุปแล้วว่าจะทำเหี้ยอะไรดีซึ่งถ้าคลิปนี้สั้นไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคือกูแค่อยากมาเปิดล็อกการ์ดใหม่เว้ยใช่แล้วก็คลิปหน้าก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วว่าจะทำยังไงดีกับคุณโครเรานะครับเจอกัน EP ต่อไป See you ครับผม วันนี้กำไร 1593.14 ครับคนก็เข้ามาก็72คนก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก